จอดอยู่ตรงหน้านี่
จอด แม่นจอดไว้นี่
เจ็ด
แล้วเขาประตูก็เปิดไว้แบบนี้แหละ
ประตูก็เปิดไว้ชิจ้าก็อยู่ในนี่
เปิดไว้ เมียอยู่ไหนข่อยอยู่ไหนกับลูก
จะอยู่ในกับลูกเมียอยู่ในนี้
แม่ แม่เมีย
มันมีสองห้อง
เมียอยู่นอนอยู่อู่นี้แม่
ห้องนอนอยู่ในห้องอยู่เจ้านอนอยู่ใน
แม่แม่โดย
แต่เจ้าอยู่กับลูกน้อยอยู่ใน
แม่
เมียน่ะนั่งดินอยู่นอกนี้
เมียนั่งอยู่ในห้องนอกนี้ ได้ยินแต่เสียงรถเพิ่นว่า
ได้ยินเสียงรถ
โดยได้ยินเสียงรถเพราะว่า มาเบิ่งแล้วก็เห็นแต่หลังเขาขี่ไปทางเขาในเมืองเพิ่นแหละ
เข้าไปทางพี่พ่อ
แม่น
เข้าทางสวรรค์พุทธ
แม่นเพราะเขาเขาทางสวรรค์
กับสบายดีพี่น้องสบายดีและสวัสดีเด้อพี่น้องเด้อ พ่อกับตู้สิทธิ์ปันสุขอีกแล้วพี่น้องเอ้ยเนาะ ยามแรงๆมือนี่ทุกคนเลย มีเหตุด่วนเหตุร้ายเนาะเกิดขึ้นกับ ครอบครัวปันสุขหรือว่าทีมงานปันสุขเขาเองเนาะ อ่าบอกเรื่องที่บ่อยากให้เกิดก็เกิดพี่น้องเอ้ย ก็คือว่าเกิดขึ้นกับอ่า ตู้เด่นเนาะ หลังจากที่ว่า สงสัยดวงฝนตกบ่พี่น้องเอ้ยเนาะช่วงนี้หรือว่า เป็นจังใดเนาะหลังจากที่ว่าเป็นไข้ เป็นไข้ สองสามมื้อก่อน มามาเกิดเหตุร้ายอีก เหตุร้ายที่ว่าเกิดเกิดเมื่อเช้านี้ เป็นไข้ เอ่อรถเสียพี่น้องเอ้ย รถเสีย โทรมาหาข่อยวังใดนี่เนาะข่อยกะเพิ่งหูข่าว รถเสียเลยไปเวียก ไปหาครอบครัวน้องมวยมาแล้วก็เฝ้า ขี่มาหาตู้เด่นอีกบาทนี่เนาะ โอ้ตอนนี้ก็ได้มาฮอดเลย เดี๋ยวตุชิตจะพา เข้าไปหาตู้เด่นเนาะ ใครแต่มีมือกล้องมือนี่มีหลานมานำพี่น้องเลย ไป ไป อ่าอย่าไปไว้หลายถ่ายข่อยพี่ ย่างมาทางนี้ เอา
โอ้ออกมาแต่เช้า
สบายดีตัวเอ้ย
โอ้สบายดีตัวสิสบายดี
สบายดียังคาลงโทรศัพท์บ่
อันเดี๋ยวแป๊บนึง
เอาสบายดีลูก
สบายดีลูกสบายดี
อยู่กับไพ่อันนี้
กับลูกกับเมีย
โอ
บ่ได้ไปทางใดเอาหาตังค์ครับ
้ ได้ตั้งไพ่นี่นั่งได้บ่นี่
ได้ได้ลูกได้ได้
อ่า เราไปยืนอยู่ อืมโอเค แต่นั่งร่มกับประเด็นเจ้าก่อน
อ้าบ่คาดคิดเลย
อ่า
มื้อเช้านี้ มื้อเช้านี่เมีย เมียอันโดย เมียเอารถออกมาเพราะว่าห้องมันแคบเลยเนาะตู้เนาะ
อ่าอ่า
ห้องเฮาแคบ
รถแต่เก้าไว้ใช้รถ
รถไว้ในห้อง
ขับมาแล้วไว้ในห้อง
แม่นแต่ยามมื้อเช้าแล้วเฮาออกมาแหละเฮาไปนึ่งข้าวนึ่งน้ำแหละเฮาก็เอามาปะไว้นี้ แต่ว่าเมียบัดอ่าเพิ่นบ่ได้เอากระแจ
อืม แต่ละมือนะออกออกมาไว้ไปสั้น
ออกมาไว้แต่ว่า
จากโมงนะแต่ละมือนะ
กับ เจ็ดแปดโมงเลยนะแจ้งเลย
แจ้งนะบ่แจ้งอื
หกเจ็ดโมงเช้านี่แหละ
ม
โดยหกเจ็ดโมงเช้า
แต่เมียป้าอยู่ใช้มือเท่านี่
ก็เอามาจอดไว้นี่แหล้วนี่จอด
จอดอยู่ตรงหน้านี่
แม่นจอดไว้นี่
เสร็จ
แล้วก็ห้องประตูก็เปิดไว้แบบนี้แหละ
ประตูก็เปิดไว้ชิจ้าก็อยู่ในนี่
เปิดไว้ เมียอยู่ไหนข่อยก็อยู่ไหนกับลูก
จะอยู่ในกับลูกเมียอยู่ในนี้
แม่ แม่เมีย
มันมีสองห้อง
เมียอยู่นอนอยู่อู่นี้แม่
ห้องนอนอยู่ในห้องอยู่เจ้านอนอยู่ใน
แม่แม่โดย
แต่เจ้าอยู่กับลูกน้อยอยู่ใน
แม่
เมียน่ะนั่งดินอยู่นอกนี้
เมียนั่งอยู่ในห้องนอกนี้ ได้ยินเสียงรถเพิ่นว่า
ได้ยินเสียงรถ
โดยได้ยินเสียงรถเพราะว่า มาเบิ่งแล้วก็เห็นแต่หลังเขาขี่ไปทางเขาในเมืองเพิ่นแหละ
เข้าไปทางพี่บ่
แม่น
เข้าทางสวรรค์พุทธ
แม่นรถเขาเขาทางสวรรค์แม่น
จักว่าสิลงไปทาง
โดยไล่
ปากซอกปากซองคงกับว่าจักเนาะ
ข่อยก็ ข่อยก็ออกมาแต่ห้องครับเพื่อไปคั่วหารถเพราะว่ามื้อนี้มันเป็นมื้อวันเสาร์หมู่บ่อยู่ แล้วก็ไปยืมรถนั่นห้องทางหลังเพิ่นแล้วก็เพื่อไปนำมันบ่ทันเด้
บ่ทันบาทเลย
บ่ทัน
รถนี่รถอันข่อยท่วงรถอันป้ายห้างนะบ่
แม่ แม่นตู้แม่น
รถกับรถบ่แม่นรถใหม่เด้เนาะ
แม่นรถก็รถบ่แม่นรถใหม่รถก็รถห้าง
รถกับรถแบบว่าเบ้าขอโทษเรื่องรถกับแบบ ที่จะ บ่บ่ไปใจอยากเอานะเนาะ
เออ
บ่แล้วก็แต่ว่าคือว่าแล้วมัน หนึ่งขาดมันนี่ซวย
โดย
สองแล้วก็ ขี้รักนี่เนาะคำว่าขี้รักในการ
แม่นที่รัก
เห็นอย่างเอาเบิด
เห็นอย่างเอาเบิดตัว มัน
ทันอยู่บ่ทันเห็นอยู่บ่เข้าไปเมียน่ะเห็นบ่
เมียเห็นเห็นท่านเห็น
จากคนน่ะนะ
คนเดียว
มาคนเดียวเลย
คนเดียวเลย
แต่ว่าย่างเลาะรถได้ไปเลยไปจักบ่
เนาะญาติแม่นอยู่มาแล้วเพิ่นเห็นเพิ่นก็อุ้มลูกมาเบิ่ง อันหากก็ออกไปฮอดนี่แหละฮอดทางนี่ เพราะว่าบัดนี้ข่อยก็ออกมาแต่ห้องแล้วก็เล่นไปเอารถน้ำมูขี่ถ้ำขี่ขี่ไล่มันก็บ่ทันแน่เนาะ
เมียเจ้าบ่ได้เอิ้นบอกเจ้าบ่ตอนเขาเอาไป
เอิ้นบอกมันก็บ่ทันนะเพราะว่าเพราะว่าตอนติดจักนี่เราบ่ได้ออกมาเบิ่ง อ่าเราก็ เราคิดว่าข่อย ติดจักรถได้ไปซื้อหันซื้อนี่ยามมื้อเช้าเคยเฮาเคยไปเด้ แล้ววันนี้เราคือส่วนของเมื่อว่าเออข่อยอยู่ในห้องกับลูกนี่ว่า
อื
แล้ววันนี้เราออกมาเบิ่งว่าเห็นออกฮอดนอกทางเลยก็เขาก็ไปเลยแล้วข่อยเพื่อไปยืมรถเขานำมันก็บ่ทันตัว
ม ตักโมงเสียนะ
ประมาณ เจ็ดแปดโมงกำลังว่าสิไปเวียกนะก็เลยว่าเออ บ่ได้จับมาโทรศัพท์เลยเลยก็
ข่อยโทรหาเจ้าช่วงข่อยโทรหาเจ้าบ่ฮับอันบ่จักบ่
แม่นนั่นน่ะช่วงนั้นน่ะ
ไอ้เด้จน โดนเติบจะช่วงบอกข่อยเนาะ
โดยจนเติบจนนี่แหละจนเมื่อยหาแล้ว
เพราะว่าข่อยก็ไปเวียกข่อยก็ยุ่งยากข่อยก็จะได้มาอ่านข้อความบาทนี่
โดย
อ้ายส่งหาเป็นเห็นข้อความเจ้าบาท
อืม โดย อ้ายเพิ่นก็ถามว่าบ่ได้ไปอั่นหายดีแล้วบ่เป็นไข้เป็นหยังก็ก็หาย
อันอ้ายอ้ายคืออ้ายหักชมเฮาอยู่ต่างประเทศผู้คนอยู่เคียงข้างอะไรพี่น้อง
โดย โดย
ดีมากอ้าวว่ะ แต่ว่าฮู้ก่อนแล้วฮู้แล้วกำลังสิกลับขึ้นมาแต่สวรรค์
โอ
และผู้ดีถ้าฮู้แต่แต่เจ้าบอกข่อยพุ่นแหละแต่ว่าตอนนั้นยังอยู่สวรรค์กำลังสิออกมา
้ โดยโดย อืมโดยโดย
แล้วผู้ดีอ้ายเพิ่นก็ส่งมา แต่พอดีแวะกินข้าว
โดย
แวะกินข้าวมีเข้าไปเวียกอยู่สวรรค์ไป ซื้อไปส่งไปเรื่องเสาของ น้องมีอะไร
น้องมีเนาะโดย อันนี้ก็ อ่า เพิ่นถามเพิ่นว่าเป็นไข้เซาแล้วบ่เออเซาแล้วแต่ว่าหาก บ่ได้ไปทางใด
บอกเขาเลยว่ารถเสียบาท
เดี๋ยว เลย บอกเลยว่าเออรถเสียหารถอยู่ในช่วงนั้นกำลังหากำลัง กะอีกอย่างก็ อ่า ไปหาอ้ายเพิ่นแหน่อันไปหาอ้ายเพิ่นพาไปหาแหน่
แจ้งความบ่บ่ถามก่อน
ยังยังถูกยัง
ไปบ่สิพาไปแจ้งอยู่ตำรวจนี่
แจ้งความเลยบ่
จะมีรถมีจะมีรูปรถบ่แล้วแจ้งไว้แล้ว
รูปรถรูปรถก็บ่ได้ถ่ายไว้นะรูปรถน่ะเพราะว่ารถอันนี้น่ะมันก็บ่แม่นรถเฮาแหละยืมรถเอื้อยมาขี่ซื่อใด
รถนี่รถมีหนังสือบ่
รถก็มีหนังสือแต่ว่ารถเก่ารุ่นเก่าแล้ว
รถก็รถเว็บจีนบ่รถนะ
เว็บอ่า เว็บไอนี่
เว็บไอ
เว็บไอแต่ว่ามันน่ะเป็นปีเก่านะ
ปีปีเก้า
ปีเก่านะ
แต่ว่าซื้อไปกับขี้ลักมันก็สิเอาไปขายแล้วก็ <coughs> ไปฉีดสีไหมสียังขายแน่เนาะ
แม่น ขายได้อ่าสี่ห้าแสนก็ขายเนาะ
โอ้ห้าร้อยบาทจะขายแล้วในรถเอาละเนาะ
แม่น เอื้อยก็โทรมา
ป้ายรถได้จื้อจะว่าป้ายรถ
เจ็ดเก้าสองสี่
ป้ายหนังสือรถเลยบ่หรือว่ารถ
แม่
รถรถมีหนังสือบ่รถนะ
รถนี่บ่มั่นใจเลยอันนี้บ่มั่นใจเขาเพราะว่ามันเป็นรถเอื้อยข้อยก็นั่นแต่ในเบาะในหยังบ่ได้เบิ่ง แต่ก็มีป้ายหยังเรียบร้อย เจ็ดเก้าสองสี่
รถก็รถเอื้ออีกบาทนี่
แม่นรถเอื้อย
รถก็รถเก่าแล้วละพี่น้องเลยเนาะรถนะรถเก่าแล้วรถ
รถก็ คือตัวซิดเห็นนะเนาะ
รถเก่าแล้วมันเป็นรถนั่นดอกเอ้าว่า มันกับบุญพยายากให้เกิดดอกแต่ว่า
เลย
ไอ้หนึ่งว่าเอ้าคือไปเสียบไว้อะนะวะ
อืม
ได้ยินข่าวว่าเสียบกระแจไว้โอ้ย
เมีย เพิ่นก็ยากลูกแน่ก็เลยว่าอยู่ออกมาแล้วก็อยู่ในห้องเพราะว่าปกติก็ก็บ่คิดว่าสิมาเอาอะนะตุเฮาบ่คิดว่าเขาสิอ่ากล้าปานนั้นน่ะ นี่อีกอย่างแล้วก็ยาก
เรียกว่าจอบหลายเทื่อได้ประจักษ์เนาะ
เนาะยันหลายเทื่อ
ยันเจ้าเอาออกมาไปนี่คู่มือคู่มือรถ จอบว่า
อ่า
มือใดเพอก่อนนะว่าชีประจักษ์เนาะ
<laughs> เลย มันก็ค่าสิเสียบ่ซะ
แต่ว่า อ่ามันดับบ่ อ่ามืดมืดแล้วเจ้าเจ้าเจ้าแตะเด้อ
อืม
มืดแล้วเจ้าซูนเพื่อว่าอย่ามันตัดได้นะ ถ้าให้มันมืดลงก่อนอ่าเนาะนี่หลานไปตากล้องให้
โดย
คันว่าแบตมันอยากเบิดมันแบบนี้แหละไอโฟนน้ำสีตัดเองมัน
โดย
มันอัตโนมัติมันสี ปิดปิดโหมดถ่ายก่อนเนาะ
โดยโดย
ยันมันจอบหลายมือแล้วเนาะ
แม่นถูกย่านย่านอยู่
อ่ายันจอบหลายมือเลย มือนี่ผัดเผลอบาดนี่
เผลอ
อืม
เผลอแล้วก็อีกอย่างก็เมียก็ไปลืมกระแจคาอยู่ในรถอีก
เรียบร้อยเลยบาดนี่
เรียบร้อยเลย
ตายตายห้าบาทเนาะพี่น้องเนาะ
ตายเลย ก็เลยว่าโอ้ยอ่าบ่ได้ตอนแรกคิดยังบ่ออกแหละต้องไปหานำซะก่อนบัดนี้พอพอฮู้ว่าเออนำไปมันก็เฮาบ่บ่ทันเขาดอก
ตอนเสียบ่ได้โทรบอกข่อยเพราะให้ ข่อยไปลัด
เนาะ
ออกไปลัด
นั่นแหละจังว่านะ
ทั้งปากช่องทั้งรายการชิมหาผมกับตุคำเนาะ
โดย
พอได้ขี่รถไปลัดลัดไว้ทางผู้แต่ว่าลัดจะสิ
เมียน
จื้อแน่บ่จื้อแน่แหละรถจากรถ
แม่นเพราะว่า
แต่ว่ารถนะรถสีฟ้า
สีฟ้า
สีฟ้าพี่น้องรถนะ
โดยสีฟ้า
อ่าจอบ่ได้ดับบ่ รถนะรถสีฟ้ารถตู้เด่นนะพี่น้องเอ้ย
โดย
ยังไม่ได้ไปแจ้งยังบ่ได้นี่
ยังเลยอยู่ยัง
เมียก็เป็นทหารคือบทชวนพาเราไปแจ้งนึกว่าบ่มีรถไปบ่
มัน ยังยังคิดยังบ่ออกตอนแรก
ต้องไปแจ้งก่อนคือจะมาออกก็ไปบอกตำรวจ
แจ้งก่อนเนาะ โดย
รถข่อยเสียลงบันทึกประจำวัน
อืม โดยโดย
ลงบันทึกไว้แบบอยู่ไทยอยู่ลาวก็คือกันนั่นแหละก็บอกป้ายรถเพิ่นบอกสีรถเพิ่น
คือกันแล้วเนาะแม่น แม่น
เขาลักเขาไปทางไหนจักโมงบัดนี้ มันต้องถามเบิดบ่แม่นว่า
โดย
คือบ่ออกสินั่งอยู่ต้องไปแจ้งได้
ไป ไปหาโอ้หลายชั่วโมงเติบขี่ทุกซอยเลยมันก็บ่ทันหรอกคือว่า
ชั้นตำรวจเพิ่นสิมี
แม่น
อ่าหน้าที่เพิ่นบ่สั่นเพิ่นโทรแม่นอยู่เฮาบอกบอกอยู่บ้านเฮาแต่มันโทรประสานงานแต่ละเมืองพุ่น
เนาะ อ่า
เพิ่นสิบอกว่าเห็นอยู่บ่รถคันนี้ คันนี้คันนี้ รถแบบนี้แบบนี้
เออ เสียงก็คือว่าอะไรเสียงก็ขี่ไปจำนี่โอ้ได้ยินแล้วเพราะว่ามันท่อมันอยากแตกแล้วก็เลยว่า ว่าสิเมื่อแปลงว่าสิเมื่อเปลี่ยนอยู่บ้านเฮาตอนมื้อวานนี่ก็เลยบ่ได้เปลี่ยน ออกจากดองกันเฮือนพี่น้องอะไรก็เฮือนพี่น้องเจ้าแล้วข่อยก็มาเลยมื้อวานนี่
เพราะว่าเมื่อวานนี่ก็วุ่นเวียกเนาะเมื่อวานนี่เนาะเมื่อยแน่ขอยก็
โดย เมื่อยแน่มื้อวาน
กลับมานอนเลยคือชวดเอ้าบ่ได้บอกคนตู้เด่นบาทนี่วะแต่ว่าบ้านอยู่บ้านน้ำกันคือว่าตู้เด่นก็
บ้านเดียวกันเนาะ
แต่เจ้าออกมาพี่อีกบ่นะ
อัน
แล้วดองนะ
ไล่ลังแม่นแล้วดองแล้วก็ออกมาพี่เลย
อ
ออกืมาแต่เว้นเลยประมาณ
ม
สองโมงนี่แหละสองโมงกว่า
ตายบาทเนาะ
ๆอ่า ขาดสิเสียตัวเอ้ย
มีแต่บัดนี้กัน
เนาะ
ไปเวียกอะข่อยจะได้มาฮับแล้วบาทนี่เนาะ
เลย
เช่าหรือว่าเป็นไข่
ก็ ซ้ำเสียงอะไรยังยังแบบยังเป็นไอนิดนึง
เนี่ยมืออื่น มืออื่นสิพาตัวเด่นไปแจ้งความ
โดย
มือนี้ย่านเพิ่น หยุดราชการนั่นแหละ
เนาะมันมือวันเสาร์มื้อนี่
อีกอย่างมือวันเสาร์อะไรกะ มันเบิดโมงเลย
โดย
มันค่ำเลยพี่น้อง
โดย
มันสีหอดหาหกโมงเลยได้ตอนนี้นะแต่วันยังบ่มืดซื่อ
โดย
เดี๋ยวมื้ออื่นเนี่ยเขาไปแจ้งแล้วก็ คาดว่าคันว่าบุญถ้ายังมีกับอาจจะเห็นแต่เขาต้องไปแจ้งไว้
โดย เราต้องแจ้งไว้เนาะถูก
แจ้งไว้อ่าป้ายรถ สีรถ บ่พื้นให้มันเทื่อเขาไปแหละเขาบอกไปขายแต่ว่าเขาไปตำคนตาย
อืม
เขาได้ไปโทษเจ้าของรถ
แม่นแม่น
มันหลายกรณีพี่น้องไงเนาะเพราะว่าข่อยก็พอหูเรื่องกฎหมายอยู่
หลายกรณีเนาะ โดย
มันหลายกรณีแล้วก็ถ้าเขาบอกไปแจ้งปุ๊บ รถตามคนตายปุ๊บแต่ว่า แต่ว่าขี้ลักมันไปทางอื่นแหละคนที่ตำ อันนี้ เขาหู้ว่าเจ้าเป็นเจ้าของรถเขามาจับเจ้าพี่ได้
แม่น เรียบร้อยเลยเนาะ
เออแต่บัดนี้เจ้าบอกตำลังว่ารถเสียเขาบ่ซื้อได้บาทนี่เจ้าเขาต้องไปแจ้งไว้เออเห็นบ่เห็นกับย่าไปแจ้งไว้ก่อน
แม่น โดย
แจ้งไว้แหละกันกันตัวนี้แหละกันลายทางเขาว่าเห็นก็ดี
โดย
เนาะ เอ้ยพี่น้องเอ้ยทำมาหากินดีกว่าเนาะวอน น้ำหลายๆคนสาเนาะ
โดย
อย่ารักของกันชาเพราะว่า อ่า เพื่อหมู่กับเพื่อสิหามาได้เนาะ
แม่นโดย
หาบ่ได้เป็นง่ายเงินคำแต่ละกีบแต่ละอาจกัดเฮามาลักของกันแบบนี้รถ
โดย
จักสิว่าหน้าใดเนาะ บัดเพิ่นจับท่านเนี่ยเพิ่นตีเพิ่นหยังบัดว่าเพิ่นเฮ็ดแห้ง
แม่น
ตำรวจหน้าที่เพิ่นได้เฮ้ย
หน้าที่เด้เนาะเพิ่นก็
อ่าผู้ขี้ลักนี่เพิ่นจับได้เพิ่นมักตีคืออย่างนี้ได้ ตีจนว่าห่วย บางเทื่อเนาะ
โดย
แต่ว่า ป้อนคอน้ำหลายๆคนเนี่ยเนาะเฮ็ดทำมาหากินแบบสุจริตดีกว่าซะ อ่าลูกกันยังน้อยคือตัวเด่นกาพี่น้องเอ้ยถ้ามานำรถเอื้อยอีกบาทนี่
รถก็บ่แม่นรถเจ้าของ
เฮ็ดอะไรบาทนี่เฮ็ดอะไรบาทนี่ตู้
เมื่อกี้นี่ก็เอื้อยโทรมาแหละ
เฮ็ดอะไรบอกคนนั้นได้เอ้ย
ยัง บ่จักความเฮ็ดเลยคิดหยังบ่ออกเลยตอน มีแต่ ขนาดรถเสียนี่ข้อยก็ต้องไปนำกะว่านั่นแหละก็เลยพอดีน้องสาวมาหาวังวังอันวังเที่ยงนี่ก็เลยบอกน้องสาว น้องสาวก็เมื่อบอกเอื้อยบอกแม่แล้วก็เลยว่าเออโทรมาโทรมาถามเบิ่ง แต่ว่าก็คือว่าอะไรมันเสียไปแล้วมันก็ น้อยนักแต่สิทันเขารถก็รถเก่าหนึ่งบางเทื่อเขาไปขายเป็นเล็กเศษเลย
แม่น
มันหลายอย่างหลายกรณี
รถเป็นรถเก่าบาทนี่พี่น้องเลยเนาะ
โดย รถเขาก็ใช้งานปกติรถเจ้า
อีกอย่างนี่รถนี่จักอ่ามีหนังสือหรือบ่
แม่น ก็
เหตุบ่มีใครอยากให้มันเกิดแต่ว่าใจหนึ่ง ข่อยก็ อยากให้แทน
อย่าให้เลยดู
แล้วก็อยากให้ตัวเด่นอีกคือเสียบไว้กับแจรถนะที่แรกนะ
นั่นแหละมันมันเป็นความซับเข้าของเขาเองอีกอย่างแต่ก็
ว่าง่ายขาดมันสิเสีย
แม่
บ่มีอยากไปอยากให้มันเสีย
ปกตินี่ถ้าว่าถ้าว่าออกมาจอดอยู่นี่นี่มันมีห้องข้างเลยพออยู่นำกันที่เพิ่นก็เปิดประตูไว้แบบเช้ามันคนหลายนี่ก็บ่เสีย
หูหน้าบ่หูใจมันยังคือการให้มีสติบัดนี้
โดย โดย
อันนี้รถ เพื่อหน้าเขามีนั่นมีนี่ ทางในเขาย่างเขาไปเอารถได้คนคู่มือนี่
แม่นเพราะว่าอีกอย่างเขาอยู่แคมทางเนาะเขาอยู่แคมทาง
หนึ่งรถแห้งจูงใจนี่ยาพี่น้องเอ้ย
โดย
สิ่งเสพติด การพนัน เนาะ
โดย
บางคนจะบ่เฮ็ดหาหยัง แต่ก็อยากได้แบบง่ายๆอ่า
ตอนแรกว่าสิเข้าเมื่อบ้านแต่เช้า
อืม
แล้วก็ เข้าเมื่อบ้านแต่เช้าเลยสิออกมาพร้อมเจ้าเลย ก็เลยมีปัญหาก่อนก็เลย จนซวยยังได้จับโทรศัพท์เมื่อเช้า
ข่อยโทรหาก็ออกตู้เด่นคือบ่ฮับอันนี้หรือว่าไข่บ่ยังบ่บ่เช้าบ่ข่อยก็เลย
เออ
ข่อยก็เลยอ่าว่างแต่ข่อยก็ ขับรถออกมาพวกตู้ค้ำกะ เมื่อคืนนี้เพิ่นก็คุมเครื่องเสียงเด้เพิ่นไป
โดย
ซอยซอยบุญ
บุญเนาะตัว
ซอยเฮือนบุญ
พี่น้องเพิ่นบ่
แม่นแล้วก็ ข่อยก็ออกมาผู้เดียวข่อยแล้วก็ไปกับน้องตู้ไซ
โดย โดยโดย
สองคน แต่ก็พอ ทำธุระมันอย่างแล้วเห็นข้อความเจ้าเข้าบ้านนี้แต่ว่าเข้าโดนเถิบเนาะจะส่งเนาะ
โดย โดยโดย
ยันแต่ว่าข่อยขับรถแล้วก็วุ่นเวียกจ่ายเงินจ่ายคำค่าเสาค่าอย่างหลายอย่างบัดนี้
หลายอย่างเนาะโดย
มานั่งกินข้าวอ้ายส่งบัดนี้ อาก้อนนั่น
อืม
พอได้เห็นแล้วบัดนี้เห็นแล้วก็ล้มกับเจ้าแล้วเอ้าข่อยก็ว่าเห็นอะไรอันนั้นคือเสียว่าจอดอยู่จอดอยู่รถเขาลักไปว่าลืมกระแจโอ้ยว่าพี่น้องเอ้ยเนาะโทรมาใส่เพิ่น
อืม อ่าหามันสิเสียเนาะตัว
จักที่ว่าอะไร มันกะ มันบ่มีไผอยากให้เกิด
โดย
คือว่าแหละ
อยู่นี่นี่บ่แม่นจะมีแต่ข่อยได้ มันมีรถคันหนึ่งเก่าเก่าเก่ากว่าของข่อยอีกเราก็จอดไว้นี่แหละปกติเสียคือกันอยู่หอพักนี่สามคันแหละ
เสียบ่รถแล้วกะ เจ้าคือบอกทำคือบอก เอใจเนี้ยฉัน
ก็ มัน
เนี่ยมันเฮ็ดมันเฮ็ดให้เพอหลายเทื่อมันเฮ็ดให้แบบ
โดนๆแม่นมันเพอ
เฮ็ดให้เอ้าแบบมื้อนี้บ่เอาดอกเอ้ามื้อนี้บ่เอาดอกรถ
โดย
มื้อนี้เพอคักนะเนาะ
โดย แต่อีกอย่างก็ เขาออกมาจอดไว้แต่ละมื้อเขากับ อ่าเอากระแจเข้าไปไว้บัดนี้บังเอิญมื้อเช้านี่เมียเป็นคนเอาออกมาแล้วบ่ได้เอากระแจ ยากลูกน้อยแน่ตัวเองแล้วก็เอามาจอดไว้ปุ๊บแล้วก็ เพิ่นก็เข้าไปอยู่ในห้อง กลับออกมาบัดนี้เห็นแต่หลังไวๆไปแล้ว
ระมัดระวังเนาะอันนี้ยังว่า
โดย
ทรัพย์สินเนาะพี่น้องฝากพี่น้อง
โดย
หลายคนนะอันนี้ยังว่าทรัพย์สิน บางเทื่อแห่งแบบเข้าไปค่ำกลางคืนปล้นเอาเงินเอาคำอีกเป็นยังนะเมื่อยบ่ เจ็บท้อง อืม
มือกล้อง
มาไปไปเข้าห้องน้ำมีบ่ห้องน้ำแท้นี่
ห้องน้ำอยู่ทางหลังแบบย่างไปแล้วครับตัวย่างไปทางหลังเลยย่างไปเด้อมันมีฝานั่นเด้อ
อ่าเนาะเออกล้องก็เจ็บท้องพี่น้องเลยหน้ายุ่งเขากี่นี่
<laughs> เพิ่นมาแต่ห้านว่ามาเมื่อห้องเดียวกันว่า
อัน พากันมาแต่สวรรค์ด้วย
โอ้
พากันไปเวียก
โดยโดย โดย
อ่าอยู่สวรรค์มา
โดย
แต่หลายเวียกอ่าหลายภารกิจอีกอย่างบัดนี้รถ หมู่ก็บ่สบายตู้ค้ำก็ บ่ได้ไปน้ำ
โดย
มันก็เลยยุ่งเวียกคนเดียว
โดย
ตัว ตู้เด่นตู้เด่นก็ถือว่าดวงตกบ่หรือว่าอะไรเดือนนี่เนาะ
พอพัง ตกเดือนนี้มีแต่แนวมีแต่แนวเป็นโดยเดือนนี้
เป็นไข่มาแล้วก็รถเชียร์อีกบัดนี้
โดย โดย
มัดระวังเด้อบัดนี้เด้อ
โดยโดย เดี๋ยวนี้โอ้ตกแห้งดวง
ก่อนนอนก็ภาวนาอธิษฐานไหว้พระนำเนี่ยเด้อ
<laughs> โดย
แผ่เมตตานี่ เนาะ
ถือว่า วิทย์แล้วก็วิทย์ไปเนาะตัวเนาะมันบ่อยากให้เกิดเลยคือว่านะมันมันมันได้เกิดมาแล้วก็
ทางได้ห้องน้ำนะ
เดี๋ยวเดี๋ยว อ่ะเดี๋ยวพาเดี๋ยวถ่าย
อ่ะมาพอดีอ่าพอดีสิจบคลิปเลยชาจ้ะ เอา โอเคตัวเอ๋ยเนาะเอาสบายดีก่อนตัว
อ่ะสบายดีตัว
โอเคเดี๋ยวเราจังล้มกันหนังไง โอ้ยพี่น้องไอ้เนาะแต่บ่มีใครอยากให้มันเกิด เนาะ เป็นไตตนสงสารเนาะตู้เด่น เอ้ยผู้ เอากา จะขึ้นอะไรอันนี้เนาะพี่น้องเนาะ บ่สิทำมาหากินอย่างเลยบ่สิไปหาหลักของการแบบนี้โอ้ อ่ะกาจังใดก็เป็นกำลังใจให้ตู้เด่นในเด้อพี่น้องเด้อเนาะและก็ครอบครัวเนี่ย จังใดก็ ขอให้ผ่านพ้นไปได้ด้วยดีเนาะ ฝากเป็นกำลังใจให้ตู้เด่นในเด้อพี่น้องก็ฝาก อ่ากดไลค์กดแชร์เนี่ยพี่น้องเนาะเพื่อเป็นกำลังใจ โดยสำหรับคลิปนี้ก็ตัวชิดก็สิได้กล่าวคำว่าสบายดีพี่น้องก็สิได้หาทางออกซอยกันมื้ออื่นสิพาตัวเด่นไปแจ้งตำรวจพี่น้องเลยเนาะ สบายดีเด้อพี่น้องเด้อ